ฝึกโยคะแต่จะเป็นโยคะช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนนะคะ สาวๆท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน หรือหนุ่มๆท่านใดที่ทานอาหารผิดเวลาระบบการย่อยไม่ดี เกิดอาการกรดไหลย้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มือขึ้นสูงค่ะท่าง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ ใครที่มีปัญหา หรือ สำหรับผู้เริ่มฝึกโยคะนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆส่ง แนวกระดูกสันหลังขึ้นหาเพดานนะคะ ไหล่ตามสบายนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 คลายมือค่ะ แค่นี้จะรู้สึกว่าชาทั้งแขนแล้วนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับมือหรือใช้มือ แขนมากนะคะ จะรู้สึกเลย ท่านี้จะช่วยได้นะคะ ยกแขน ทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ เอาแขนขวาเกี่ยวขัดแขนซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว อย่าลืมลดหัวไหล่ซ้ายลงด้วยนะคะ แล้วหันหน้ามองข้ามไหล่ซ้ายไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เรายังอยู่ในการวอร์มก่อนนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอาแขนซ้ายขัด แขนขวาค่ะ แล้วมอง ข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ข้ามไว้ 3 2 1 กลับมาค่ะ ไปนั่งทับส้นเท้า เอานิ้วโป้ง เราจะเอากระดูกข้อมือนะคะ นวดช่องท้องนะคะ ท่านี้ช่วยกระตุ้น การทำงานของ ระบบภายในช่องท้องนะคะ หายใจเข้าโยกลำตัวขึ้น หยอกพับตัวลงค่ะ ค้างไว้ 5 รอบลมหายใจนะคะ 1 2 ถ้าใครรู้สึกหน่วงๆที่ช่องท้องแสดงว่าช่องท้องมีปัญหานะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ 4 5 ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงท่าสุขาสนะเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าส่งแขนสองข้างขึ้น หายใจออกบิดทวิตลำตัวเอาแขนซ้ายจับหัวเข่าขวาค่ะ บิดลำตัวบิดช่องท้องมองข้ามไหล่ขวาไปนะคะ ตามองไปด้านหลังหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ส่งแขนสองข้างขึ้น หายใจออกบิดทวิต เอาแขนขวาจับหัวเข่าซ้าย และเอาแขนซ้ายวางไว้ด้านหลังค่ะ บิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 ต่อไปนั่งขัดสมาธินะคะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดู เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าขานะคะ ขัดสมาธินะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยกมือดันไว้ด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆส่งมือไปด้านหน้านะคะ ตอนนี้เราจะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงหลุดเฟรม เราจะดันลำตัวไปด้านหน้านะคะ อันนี้เปิดหน้าขานะคะ ค้างไว้นะคะ เปิดหน้าท้อง ลงไป ค้างไว้ 3 2 1 ค่อยๆคลานมือกลับมานั่งท่าเดิมนะคะ เรายืดด้านหน้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะยืดด้านหลังบ้าง ขยับมาก่อน เดี๋ยวเราจะยืดด้านหลังนะคะ เอามือวางไว้ด้านหลังนะคะ หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ ยกสะโพกขึ้น ทิ้งศีรษะลงผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆ 3 2 1 คลายค่ะ ค่อยวางสะโพกลงเนาะ ต่อเลยนะคะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกส่งแขนไปด้านหน้านะคะ ขอขยับนิดนึง หน้าผากติดพื้น ท้อง ชิดติดกับกันกับเท้าเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆคลายมือเดินมือกลับมาค่ะ นี้เอามือเกี่ยวที่นิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยืดเท้าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ค่ะ 3 2 1 เก็บขาเข้ามาค่ะ ประกบเท้าค่ะ นั่งหลังตรงหัวไหล่ หมุนไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกคลายมือไปคลานมือไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้าอีกครั้ง หายใจออกค่อยๆวางศีรษะลงติดพื้นเลยค่ะ อยู่ในท่าผีเสื้อนะคะ แต่เรา ยืดหลังด้วยการเอื้อมมือไปด้านหน้านะคะ ใครปวดขาด้านใน หรือสะโพกท่านี้ช่วยได้นะคะที่ยังมีสมาธิค้างไว้ 3 2 1 ค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ท่านี้เลือดจะวิ่ง ไประหว่างขาเลยนะคะ จะรู้สึกได้เลยตอนนี้ยกลำตัวกลับขึ้นมาให้เลือดสูบฉีดนะคะ เดี๋ยวเราทำ butterfly กันสักครู่นะคะ เอามือจับที่ปลายเท้า ขยับขาขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงแบบนี้นะคะ การเปิดสะโพก ช่วยให้ ช่องท้องทำงานได้ปกติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยืดหน้าขายืดโคนขานะคะ นั่งขัดสมาธินะคะ เอามือ แตะหัวเข่า เอาแขนซ้ายแตะเข่าขวาค่ะ แล้วยกมือขวาขึ้นเหนือศีรษะค่ะ เอื้อมลำตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ มองตามแขนขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ มือขวาจับเข่าซ้ายค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอนลำตัวไปทางด้าน ขวาค่ะ มองที่มือซ้ายค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้นั่งชันขา สองข้างขึ้นแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกทรงแขนสองข้างขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดทวิตลำตัว เอาแขนซ้ายขัดหัวเข่าขวา แล้วมือขวา เอื้อมไปวางด้านหลังนะคะ หายใจเข้า อันนี้ option แรกนะคะ ขัดไปแบบนี้สัก5รอบลมหายใจ หรือถ้าแค่นี้ยังตึงไม่พอ เอามือจับที่ข้อเท้าขวานะคะ ค้างไว้5รอบลมหายใจ ถ้านี้ option 2จะตึงกว่านะคะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้า หายใจออกบิดทวิตลำตัว เอาศอกขวาวางที่หัวเข่าซ้ายค่ะ ขัดไปหัวเข่าซ้าย แล้ววางมือซ้ายไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกบิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ แค่นี้ยังตึงไม่พอ option แรกชิลเกินไป จับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ option 2จะบิดลำตัวเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 กลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะทำท่าหน้าวัวนะคะ เอาขาซ้าย ใกล้กับสะโพกขวานะคะ แล้วขาขวาข้ามหัวเข่าซ้ายนะคะ ให้หัวเข่าทั้งสองข้างอยู่ใน เส้นเดียวกันนะคะ ถ้า วัดระยะไม่ได้แนะนำให้ยกสะโพกขึ้น แล้วค่อยนั่งลง เห็นไหม หัวเข่ามันจะตรงกันโดยอัตโนมัติ และถ้าใครไหวนะคะ เอาเท้าขยับเข้าหาสะโพกได้มากที่สุดเท่าที่ไหวนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวเฟลกเท้าไว้แบบนี้ได้นะคะ เอาเลือก option ที่ถนัดนะคะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกเอามือวาง แล้วค่อยๆเดินมือไปด้านหน้านะคะ สะโพกยังคงติดอยู่กับพื้น mat นะคะ พยายามถอยสะโพกลงให้ติดพื้น mat นะคะ ค้างไว้ 3 2 1 เดินมือกลับมาค่ะ ทีนี้เราเปลี่ยนขานะคะ เอาขาซ้ายวางไว้ด้านล่างนะคะ เอาขาขวา เอาขาซ้ายขึ้นมาด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราวัดกันสักครู่ค่ะ ยกสะโพกมาเรานั่งลง หัวเข่าจะตรงกันพอดี อันนี้เป็นทริคง่ายๆ ฝึกได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ท่าหน้าวัวนะคะ พยายามดัน ส้นเท้าเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุด แล้วก็ นั่งให้สะโพกสองข้างติดกับแมทนะคะ ไม่ยกสะโพกขึ้นระหว่างทำท่านะคะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกเดินมือไปด้านหน้าค่ะ หน้าอกติดกันกับหัวเข่านะคะ ยืดเท่าที่ไหว ส่งมือไปด้านหน้าเท่าที่ไหวนะคะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าหายใจออกเดินมือไปทางด้าน ขวาค่ะ แล้วบิดลำตัวไปด้านขวาวางศอกลง ค้างไว้ 3 2 1 เดินมือกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วเดินมือไปทางด้านซ้ายค่ะ วางศอกลง เห็นไหมคะว่าสองข้างเราวางได้ไม่เท่ากันเนาะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เราค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวจะสามารถทำได้นะคะค้างไว้ 3 2 1 ยกลำตัว ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจออกคลายค่ะ เดี๋ยวเราจะ ยืด เส้นใต้หลังนะคะ ให้กระบวนการทำงานของช่องท้องได้ทำงานได้ปกติขึ้น นั่งลงพับส้นเท้านะคะ ให้สะโพกอยู่ที่ส้นเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเดินลำตัวลงมา วางศอกลงนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง หลุดเฟรม ท่านี้นะคะที่บ้านใครมีเด็กหรือ อยากจะเพิ่มความสูงท่านี้ฝึกได้ในทุกๆวันเลยนะคะ จะช่วยให้กระดูกสันหลังได้ทำงาน กระดูกข้อต่อได้ทำงาน ช่วยยืดกระดูกข้อต่อเนาะ แล้วถ้าใครไหวค่อยๆวาง หลัง ลงหาพื้นนะคะ กดหัวเข่าลงหาพื้นนะคะ แล้ววางมือลง ข้างลำตัวค้างไว้ 3 ถ้าใครไหวยกมือพนม ที่หน้าอกค่ะ ท่านี้ได้เส้นน่องนะคะ แล้วก็ได้ ได้บริหารช่องท้องแล้วก็กระดูกสันหลังได้ทำงานได้เป็นปกติเพิ่มขึ้นนะคะค้างไว้ 3 2 1 วางมือลงค่ะแล้วค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ขึ้นยังไง ลงยังไงขึ้นอย่างนั้นนะคะเอาศอก ตั้งชันไว้ก่อนแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะ และเรา นั่งลงทับส้นเท้าอยู่ใช่ไหมคะเราจะยืดลำตัวไปด้านหน้าท่าชายโพสท่า slow down ก่อนเลิกฝึกนะคะ ค้างไว้3พยายามยืดส่งแขนไปด้านหน้าให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่ไหวนะคะแล้ววางศอกลงวางหน้าผากลงกับพื้น 2หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ 3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ จับส่งเท้าทั้งสองข้างไป ด้านหน้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกส่งแขนไปด้านหลังค่ะบิดทวิตไปทางด้าน ขวาค่ะแล้วค่อยๆงอศอก เข้าหาพื้นนะคะเท้าจะเกี่ยวกันไว้ก็ได้นะคะ ค้างไว้3 2 1ค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับมาค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะสลับข้างนะคะวาดมือทั้งสองไปทางด้านซ้ายค่ะ วางมือไว้ด้านหลังนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆขยับลำตัวค่ะค่อยๆยืดตัวพับศอกลงหาพื้นนะคะยืดกล้ามเนื้อส่วนแขนนะคะ ค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ท่านี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง กระดูกสันหลังข้ามไปนะคะ ห้ามทำเดี๋ยวมันจะไปกระตุ้นทำให้เจ็บมากกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าแค่รู้สึกตึงๆสามารถทำได้นะคะแต่ถ้ามันรู้สึกแป๊บข้ามห้ามเล่นห้ามทำค่ะ หายใจเข้าพับเข่าขวาไว้ที่ต้นขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าส่งแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจออกจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าส่งตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง เข้าหาหน้าแข้งซ้ายค่ะ ยืดน่องข้างซ้ายนะคะยืดหลังนะคะยืดสะโพกนะคะไม่โค้งโก่งหลังนะคะพับจากแกนกลางลำตัวนะคะนวดขาด้านหน้าด้วยนะคะหายใจออก ลึกๆยาวๆโยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออก เปลี่ยนข้างค่ะ เอาขาซ้ายมาพาดไว้ที่ต้นขา ขาขวาค่ะ หายใจเข้ายกส่งแขนสองข้างขึ้นหาเพดาน หายใจออกพับจากแกนกลางลำตัวนะคะ แล้วเอามือจับที่ปลายเท้าขวานะคะ ค่อยๆยืดลำตัว พับจากแกนกลางลำตัวนะคะ เน้นนะคะ อย่าโกงหลังก้มเอานะคะ แล้วค่อยๆดันลำตัวให้ศีรษะเข้าใกล้กับ หัวเข่าขวาให้ได้มากที่สุดนะคะ เราจะได้ยืดบริเวณเส้นเอ็นร้อยหวาย เส้นใต้ขาขวานะคะด้านหลังนะคะ ค้างไว้3 2 1หายใจเข้ายกแขนกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกคลายค่ะ เอาแค่รู้สึก ตึงๆนะคะ อย่าให้ถึงอาการเจ็บ ถ้าเจ็บข้ามไป ถ้าไหนทำแล้วรู้สึกเจ็บข้ามห้ามทำนะคะ เดี๋ยวจะอักเสบไม่คุ้มกันนะคะ เดินมือไปด้านหลังนะคะ ตั้งเอาฝ่ามือหันเข้าหาลำตัวนะคะ หายใจเข้า เดี๋ยวเราจะเอา ฝ่าเท้าแตะที่พื้นยกสะโพกขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเราทำแพลงกลับหลังเนาะ หายใจเข้า หายใจออกทิ้งศีรษะไปด้านหลังนะคะ ยกสะโพกขึ้นให้เป็นเส้นขนานกันนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 วางสะโพกลง ต่อไปเราจะทำแบ็คเบนนะคะ เราจะขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าเราจะ ตั้งชันเข่าขึ้นมานะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้นค่ะ ทิ้งศีรษะลงค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 วางสะโพกลงค่ะ มือกอดเข่านะคะ โกงหลัง หน้าผากติด แตะที่หัวเข่าค่ะ โกงหลังเก็บคางชิดอกนะคะ รีแลกซ์ผ่อนคลายจากท่าเมื่อกี้ก่อนนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 กลับมาค่ะ ตั้งชันเข่าไว้ หายใจเข้า หายใจออกพนมมือที่กลางอก หายใจเข้า หายใจออกบิดทวิตเอา แขน เอาศอกขวา ค้ำหัวเข่าซ้ายนะคะ แล้วมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 กลับมาตรงกลางค่ะ ใครมีอาการท้องผูกช่วยได้นะคะ ท่านี้มันช่วย บิดทวิตลำตัวนะคะ ช่วยนวดช่องท้องเนาะ หายใจเข้า หายใจออกบิดทวิตเอาศอกขวาขัดหัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปด้านหลังค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ด็อกค่ะ กดส้นเท้าลงหาขึ้นหาเพดาน กดหัวไหล่ห่างหูค่ะ หายใจเข้าโล้ลำตัวไปด้านหน้าเป็นแป้งค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับเข่าขวาลงนะคะ แล้ววางราบหลังเท้าซ้ายลงค่ะ ยกหน้าอกขึ้นนะคะ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ ถ้าไหวนะคะ ถ้าไปต่อได้นะคะ ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ พับลำตัวลง ให้หน้าอกติดกันกับ หน้าขาขวาเลยนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 ยกตัวขึ้นค่ะ ทีนี้ส่งเท้าขวาไปคู่เท้าซ้าย เอาเท้าซ้ายมา วาง ข้างนิ้วก้อยมือขวานะคะ ท่าพีเจียนเนาะ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย หายใจเข้า อย่าลืมราบหลังเท้าขวาแล้วบิดสะโพก ลงนะคะ เราไม่เปิดสะโพกนะคะ ท่านี้นะคะ ค้างไว้ ก้นไม่ลอยนะคะ 3 2 1 ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ แล้วพับลำตัวลงที่พื้นค่ะ ถ้าวางหน้าผากที่พื้นได้วางค่ะ วางไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ ขยุ้มมือไว้ก่อนได้ค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ส่งเท้า ซ้ายคู่เท้าขวาสู่ท่าแพลงค์ค่ะ เข่าอกคางวางพื้นค่ะ สไลด์ ลำตัวขึ้นเป็น up dog เท้าขึ้นโด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน หัวไหล่ห่างหูเป็น downward facing dog ค่ะ ค้างไว้3 2 1นั่งลงพับส้นเท้าค่ะ ค้างไว้3 2 1ลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับโยคะบำบัดช่วยบรรเทาอาการ กรดไหลย้อนนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ฝึกบ่อยๆ ฝึกเป็นประจำจะช่วยทำให้อาการกรดไหลย้อนค่อยๆดีขึ้นนะคะ ไม่เชื่อลองฝึกตามดูนะคะทำสัก 5 วัน 7 วันติดต่อกันลองดูนะคะ ได้ผลยังไงก็แจ้งคอมเมนต์มาบอกจอยด้วยนะคะ หรือติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาแจ้ง จะได้ช่วยพาเข้าท่าที่ถูกหรือว่า ร้อยท่าให้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊าย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ